สวัสดีมีความสุขค่ะ ก่อนแสงจะหมด <laughs> หมายความว่ายังไงก่อนแสงจะหมด ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ เดี๋ยวก็จะมืดเนาะ เดี๋ยวเราจะอ่านไพ่กันก่อนนะคะ กับพลังงานวันนี้ เดี๋ยวนะ เราจะอ่านอะไรยังไงนะคะ จะอ่านว่าค่ำคืนนี้คนที่เขาคิดถึงคุณอะ คนคนนั้นนะเป็นใครนะคะ ในค่ำคืนนี้เขาจะคิดถึงคุณมากมายเหลือเกิน และจะคิดถึงเกี่ยวกับอะไรนะคะ มาดูกันว่าค่ำคืนนี้ใครที่ เขาเฝ้าคิดถึงคะนึงหาคุณนะคะ ในตอนนี้นะ พลังงานของคนที่กำลังแบบว่าพลบค่ำกำลังคิดถึงใครบางคนอะไรอย่างนี้นะคะ จะใช้ไพ่สำรับไหนอ๋อขอใช้ตัว Original Rider Waite นะคะ เป็นพลังงานของไพ่ Original Rider Waite สำหรับนี้ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ มาดูพร้อมๆกันกับพลังงานที่เกี่ยวข้องนะ มีใครเกี่ยวข้องกันบ้างนะคะ ในค่ำคืนนี้มีใครคิดถึงใครบ้างนะ มาดูกันนะคะ กับพลังงานที่เกี่ยวข้องนะ ไพ่ใบแรก อ้าวนะคะ เป็นพลังงานของคนธาตุลม มิถุนตุลกุมนะ ไพ่สี่ดาบนะคะ ไพ่สี่ดาบก็คือการหันหลังเดินจากกันไป อาจจะมีเรื่องราวทะเลาะกัน หรืออาจจะมีเขาเรียกว่า ความเข้าใจผิดเกิดขึ้นทำให้หันหลังให้กันนะคะ ทั้งๆที่ยังรักกันอยู่เนาะ ไพ่สี่ดาบนะคะ มันมีพลังงานของการที่ยังคิดถึงยังห่วงหา แต่ว่าตอนนี้อาจจะห่างกันไปแล้วนะคะ หรือว่า ลดระดับความสัมพันธ์ลงไปนะคะ ตอนนี้พลังงานของคุณทั้งคู่นะ อยู่ห่างไกลกันนะคะ เป็นคนที่หันหลังให้กันเนาะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ พลังงานที่เกี่ยวข้องและธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกไพ่ขึ้นมานะสี่ดาบสี่ถ้วยนะทุกคน พลังงานตอนนี้เขาเรียกว่าเส้นทางความรักของคุณตอนนี้มันเป็นอะไรที่แบบมันไม่เป็นอย่างใจเนาะ มันไม่ได้อย่างใจอ่ะ พลังงานแบบมันอึดอัดใจนะคะ ความไม่ได้อย่างใจอึดอัดใจ ความขัดแย้ง ความที่ไม่ลงรอยกันนั่นเองนะคะ กับเรื่องราวเส้นทางของความรักธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก และธาตุลมมิถุนตุลกุมที่เกี่ยวข้องนะกับคนคนนี้ แล้วมีการตัดจบกันด้วยนะคะ ไพ่ The Tower ขึ้นมา คนที่กำลังคิดถึงคุณนึกถึงคุณอยู่ตอนนี้แบบกำลังพลบค่ำโพลเพล <laughs> เรียกว่าอะไรนะ พลังงานของอ่าแสงอาทิตย์กำลังจะหมดวันเนี่ยกำลังคิดถึงใครสักคนนี้บรรยากาศกำลังได้เลยนะคะ พลังงานของคนที่คุณอาจจะตัดจบจากเขาแล้วเดินจากเขามา พลังงานของคนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์กันนะคะ ตอนนี้คิดถึงแล้วก็มันมีพลังงานของความที่แบบทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยอะไม่เข้าใจ ทั้งๆที่ยังรักกันแต่ทำไมมันช่างยากลำบากในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นไปไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าคนทั้งคู่มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันหรือเดินไปไม่พร้อมกันนั่นเองนะคะ พลังงานของความที่มันไม่ได้อย่างใจ คู่รักไม่ได้อย่างใจ คนรักไม่ได้อย่างใจ มันไม่เป็นอย่างใจที่คิดที่ต้องการ ก็เลยหันหลังให้กันหรือว่าตัดจบกันไป ทีนี้เรามาดูนะคะ คนคนนี้ที่คุณตัดจบเขาหรือเขาตัดจบคุณนะคะ เป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ พี่เมย์ไม่รู้หรอกว่า เอฟ ซี พี่เมย์เป็นคนตัดจบเขาหรือเขาตัดจบพี่ เอฟ ซี พี่เมย์นะคะ แต่ว่าชัดเจนว่าหันหลังให้กันแล้วในตอนนี้ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สี่ดาบ แต่มันมีความรักความผูกพันอยู่ ยังห่วงหาอาทรนะคะ ยังแบบจากไปทั้งๆที่ยังรักอยู่ ยังมีความผูกพันอยู่นะคะ มาดูกันนะคะว่าคนคนนี้ตอนนี้ที่คิดถึงคุณน่ะ คิดถึงเรื่องอะไรอยู่ ห่างกันไปตัดจบกันไปแล้ว คิดถึงกันทำไม อ้าว อะไรมาพี่เมย์พูดแบบนั้นล่ะ เขาแบบก็ต้องมีแบบอารมณ์แบบคิดถึงกันบ้างสิ แบบว่าห่างกันไกล แบบทะเลาะเบาะแว้งกันตัดขาดกันก็แบบว่าคิดถึงคนเก่า อารมณ์ของความมันแบบมันเหงาอะไรอย่างงี้ เพิ่งเป็นโสดหมาดๆก็ต้องคิดถึงคนเก่าบ้างสินะคะ มาดูกันนะคะ พลังงานของคนที่กำลังคิดถึงคุณนะ ในตอนนี้หรือค่ำคืนนี้ถ้าคุณมาดูนะคะ คนเนี้ยที่เขากำลังคิดถึงคุณอะนะ มีธาตุลมแล้วก็ธาตุน้ำนะคะ มาดูพลังงานแห่งความคิดถึงที่เขาคิดถึงคุณมาดูกันนะคะว่า ขอพลังงานของเขาก่อนนะ ขอดูตัวตนพลังงานของเขา ตอนนี้ทำอะไรอยู่ พบเจอกับเรื่องราวอะไรอยู่นะคะ มาเช็คพลังงานเขาก่อนตอนนี้เขาพบเจอกับเรื่องใดนะคะ มันมีความรักฝังใจที่เกิดขึ้นน่ะในใจของเขา พลังงานของไพ่กษัตริย์ถือเหรียญก็คือมันยังรักฝังใจอยู่เลยนะคะ เราพูดถึงความรักเนาะ ไพ่ถ้าใบเนี้ยนะคะ ความหมายของความรักก็คือมันรักฝังใจอ่ะ มันรักชัดเจน มันความรักที่แบบมันยิ่งใหญ่มากๆ แต่ทำไมเราไปกันไม่ได้ ด้วยความสงสัยในพลังงานของเขาตอนนี้นะคะ มันมีความรักอยู่ในใจจากกันไปทั้งๆที่ยังรักกันอยู่และรักมั่นคงด้วยนะคะ เป็นความรักที่มีคุณค่า รู้สึกว่าได้รักเธอแล้วรู้สึกว่าโชคดี แต่ทำไมโชคชะตาทำร้าย หรือว่ามันไม่เป็นใจที่ทำให้เราสองคนต้องเดินจากกันไป มาดูพลังงานของเขาอีกหนึ่งใบนะคะ อยากให้เกิดความยุติธรรมเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไพ่ Justice ขึ้นมาเขาอาจจะเป็นคนราศีตุลหรือพฤษภกันมังกรได้นะคะ เป็นคนที่มีฐานะดีนะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยเลยแหละ เป็นคนที่ฐานะมั่นคง แต่เขานะคะ เป็นคนที่ในตอนนี้อยากให้เกิดความยุติธรรมกับความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อยากให้เกิดความยุติธรรมเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ พลังงานมาดูใบต่อไปใบที่สามนะคะ อารมณ์ความรู้สึกมันมีการหึงหวงกันใช่ไหมคะเนี่ย พลังงานของเขาคือเขายังหึงคุณอยู่เลยอ่ะ เป็นพลังงานของคนที่แบบมันมีอารมณ์ของ ความหึง ทั้งรักทั้งหึงทั้งหวงนะคะในพลังงานของเขานะ มาดูอีกนะคะ พลังงานของเขา โอ้ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เสน่ห์แรงนะคะ เป็นคนที่เป็น The Star มีคนห้อมล้อมเยอะแยะมากมาย แล้วมันอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้นะ พลัง พลังงานของเขาตอนนี้ สิ่ง คุณอาจจะสงสัยอยู่ก็ได้นะคะ ว่าการที่เราทะเลาะเบาะแว้งกันจริงๆแล้วในลึกๆในหัวใจของเขาอะปัญหาที่แท้จริงมันคืออะไร อาจจะยังไม่ได้พูดคุยกันนะคะ กับการจากลาหรือตัดจบกันไป จริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาหึงคุณนะคะ มันมีความหึงหวง มันมีความแบบเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ไม่อยากให้ใครมาใกล้ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่เสน่ห์แรงนะคะ The Star มีคนแวดล้อมมากมาย มีคนเข้ามาแบบห้อมล้อมเยอะแยะมากมาย แล้วเขาอะนะคะ พลังงานคือแบบมันสั่นคลอนในใจ มันเกิดความรู้สึกลังเลใจว่า เอ๊ะ เนี่ยค่ะ คือคนแวดล้อมเยอะแยะขนาดเนี้ย แบบในอนาคตแล้วจะยังไง คือมีคนแบบ แบบเข้ามาขายขนมจีบคุณเยอะแยะ เสน่ห์แรงขนาดนี้ แล้วเขานะคะ จะมัดใจคุณได้ไหม คือไม่มั่นใจในตัวเองนะ พลังงานของเขานะคะ แต่เขาเป็นคนที่มีความมั่งคั่งมั่น มั่นคงและรักคุณมาก แต่กลายเป็นว่าเขากลัวว่าคุณจะไปเจอใครที่ดีกว่าเขา เพราะว่าพลังงานของคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามด้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบเป็นที่รู้จักในแวดวงสังคม หรือเป็นคนที่ ทุกคนให้ความสนใจอะ เวลาคุณไปอยู่ตรงที่ไหนแล้วทุกคนก็อยากจะมาพูดอยากมาคุยด้วยอยากแบบห้อมล้อม คุณเป็นคนที่แบบอารมณ์ดีไปที่ไหนก็ทำที่นั่นเต็มไปด้วยแสงสว่างและก็ความสุขพลังงานแบบนั้น มันทำให้คุณนะคะอยู่ท่ามกลางของผู้คนมากมาย มันเลยทำให้เขาหวั่นวิตกนะคะว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วเขาจะยังมัดใจคุณได้ไหม เผื่อคุณไปเจอใครที่แบบมีโปรไฟล์ที่ดีกว่าเขาอะไรเงี้ย คือพลังงานของเขาอะหึงคุณนะคะ พลังงานเนี่ย หึงชัดเจนแน่นอนแล้วเจ็บปวดเสียใจทนทุกข์ทรมานอยู่ คือสิบดาบนะคะ สิบดาบพลังงานของเขาตอนนี้ยิ่งคิดถึงคุณยิ่งหึง ยิ่งหึงแล้วยิ่งเจ็บปวด ยิ่งทุกข์ทรมานใจ กับความรักที่มีให้ อยากจะให้คุณน่ะเป็นคนที่แบบว่า ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย คือแบบว่ามีแค่เราสองคนไม่ต้องมีใครมาเกี่ยวข้องได้ไหม คืออยากจะเก็บคุณไว้คนเดียว ไม่อยากให้ใครมายุ่งกับคุณ ไม่อยากให้คุณไปยุ่งกับใครประมาณนั้นเลย อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ เหมือนแบบ รักแล้วอยากจะเก็บเธอไว้เหมือนไข่ในหินหรือนกน้อยในกรงทองนะคะ บางครั้งมันก็เยอะเกินไปเนาะ แต่พลังงานของเขาว่าเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เจ็บปวดเสียใจกับอาการที่แบบหึงหวงหวาดระแวงนะคะ มันเป็นพลังงานเนี่ย มันก็เลยอาจจะทำให้คุณทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆกับเรื่องราวของความหึงหวงที่เกิดขึ้น แล้วทำให้หันหลังให้กันนะคะ มาดูนะคะตอนนี้ นี่คือพลังงานของเขาที่เขาเป็นอยู่นะ มาดูตอนนี้ว่าเขาคิดถึงคุณไหมนะคะ คิดถึงมากมายแค่ไหนแล้วก็คิดถึงอย่างไรและจะทำยังไงต่อนะคะ หลังจากนี้นะคะสถานการณ์สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ จะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันต่อนะคะ มาดูอีกห้าใบ คิดอะไรอยู่เหรอคะตอนนี้ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญคือคนที่แบบรอคอยกับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นนะเหมือนกับโชคชะตาฉันรักเธอแบบว่ารักเธอมั่นคงกับเธอหนักแน่น แล้วอยากให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นคือปลูกต้นรักควรจะได้ต้นรักอย่างเงี้ยพลังงานของเขาคือรอคอยนะคะไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยรอคอยผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นก็คือคุณจะเห็นคุณค่าในความรักของเขา กลายเป็นว่าตอนนี้นะคะมาโทษ เอฟ ซี พี่เมย์ว่า เอฟ ซี พี่เมย์เสน่ห์แรง คนเข้ามาแวดล้อมเยอะแยะมากมายไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่งมันก็เลยเป็นพลังงานของการกัด ไม่ใช่กัด ความขัดแย้งนะคะความขัดแย้งที่เกิดขึ้นแล้วทำทำอะไรอยู่เหรอตอนนี้คือแบบ รอคอยเหมือนกับรอคอยว่าเมื่อไหร่คุณจะคิดได้ว่าแบบความรักของเขามีคุณค่าแล้วก็หันกลับมาที่ตัวเขาอย่างนี้นะคะเอามาดูกันต่อนะ พลังงานเนี่ยรอคอยจริงๆด้วย ไพ่ขึ้นมาต่อเลยนะคะมันคือการรอคอยอ่ะรอคอยคุณอ่ะรอคอยการติดต่อจากคุณรอคอยที่คุณจะหวนกลับมาหาเขาอีกครั้งหนึ่งกลับมาในอ้อมอกอ้อมใจอ้อมแขนของเขาประมาณนั้นเลยนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สามไม้เท้าคุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันด้วยนะคะเป็นพลังงานของความรักที่มีระยะทางก็เป็นไปได้มีการรอคอยที่จะพบจะพูดคุยกันกลับมานะคะในการสานสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งคนนี้เขารอคอยให้คุณมองเห็นคุณค่าของความรักของเขาที่เขาได้ทุ่มเทแล้วก็มอบหัวใจให้กับคุณอ่ะคนคนนี้เหมือนกับว่ารู้สึกได้ไหมกับการรอคอยที่เขารอคอยคุณอยู่แล้วรู้สึกได้ไหมกับความรักมั่นคงนะคะที่มีรักให้อยู่ตรงนี้นั่นเป็นพลังงานที่แบบว่าคือหึงคือหวงเพราะอะไรเพราะรักมากอะ รักมากหวงมากหึงมากก็เลยเป็นเหตุนะคะตอนนี้กลายเป็นว่าอาการความหึงหวงของเขาอะกลายเป็นแบบว่าคุณเขาอยากจะให้คุณเข้าใจในความรักที่เขามีต่อคุณนั่นเองมาดูกันต่อไพ่ใบนี้นะคะเด็กถือดาบ พลังงานของเด็กถือดาบคือการที่แบบว่ากลายเป็นว่าตอนนี้พลังงานของเขาอะเหมือนกับว่า เหมือนตัวเองไม่คู่ควรกับคุณนะคะพลังงานของคุณเป็นเหมือนเดอะสตาร์เป็นคนที่แบบมีพลังงานดีๆมีคนแวดล้อมเยอะแยะมีคนชอบเยอะแยะมากมายพลังงานของเขาเหมือนเขาด้อยค่าตัวเองว่าเออแล้วเขาอะคือแบบคุณน่ะมีทางเลือกอะคุณมีคนเยอะแยะมากมายมาชอบแล้วเขากลายเป็นว่าเขาดีพอสำหรับคุณไหม นะคะไพ่ขึ้นมาเป็นเด็กถือดาบ เด็กถือดาบคือคนที่มีปมในใจนะคะว่าตัวเองอ่ะด้อยความสามารถ หรือเป็นคนที่แบบว่าจะต้องเก่งกาจให้ได้กว่านี้ จะต้องฉลาดให้ได้กว่านี้ ต้องเติบโตให้ได้กว่านี้ถึงจะคู่ควรกับเธออะพลังงานเป็นแบบนั้นนะคะ แต่ว่าจริงๆเขาเป็นคนที่มั่งคั่งแล้วนะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมั่งคั่ง แต่ว่าไม่มั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่เหมือนกับมีปมในใจ อาจจะมีปมในวัยเด็กก็ได้นะคะ ดูแลความสัมพันธ์ไม่เป็นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ กับพลังงานของเด็กถือดาบ มันเหมือนกับว่ามีความไม่พร้อมในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ หรือพัฒนาความสัมพันธ์ไม่เป็น ดูแลความสัมพันธ์ไม่เป็นนั่นเองนะคะ มาดูพลังงานไพ่ใบต่อมาไพ่เดวิล เนี่ยไพ่เดวิลเป็นพลังงานของคนที่แบบว่า เสน่หา รักใคร่เสน่หา เธอมีเสน่ห์แล้วหวงหึง กลัวนะคะ กลัวความสัมพันธ์ครั้งนี้ กลัวว่าคุณน่ะจะไปหว่านเสน่ห์กับคนอื่น แล้วคนอื่นน่ะมา มาหลงเสน่ห์คุณแล้วแบบทำให้เขาต้องผิดหวังอย่างเงี้ยนะคะ คือคิดไปเองอะ พลังงานอะ หึงหวง แล้วก็จินตนาการวาดภาพคิดไปเองนู่นนี่นั่น กลายเป็นคนจิตตก วิตกกังวล แล้วก็พานมาทะเลาะกันนะคะ เอามาดูอีกนะคะว่าอะไรเกิดขึ้นอีก เป็นคนไกลจริงๆด้วย อาจจะเป็นราศีกรกฎได้นะคะ พลังงานธาตุน้ำธาตุลมเนาะที่ขึ้นมานะคะ มีสองธาตุ แล้วก็อาจจะมีธาตุไฟมาแบบแซมๆเล็กน้อยนะ อาจจะเป็นบุคลิกลักษณะของเขานะคะ ที่บางครั้งบางจังหวะเวลาอาจจะมีความใจร้อนนะคะ ขาดความยั้งคิดนะคะ ใช้อารมณ์ของความเป็นเด็กมาทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วก็มาเสียใจภายหลัง แล้วมารอคอยให้คุณติดต่อกลับด้วยนะคะ ในพลังงาน ทีนี้ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเขาคิดอะไรรู้สึกยังไงแล้วเป็นอะไรอยู่ตอนนี้รอคอยการติดต่อจากคุณนะคะ พลังงานของคนคนนี้ที่บอกว่าคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้ คิดถึงแล้วทำอะไรไหม ถามว่าทำอะไรไหม ไม่นะ คิดถึงเงียบนะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยคือไม่ทำอะไรหยุดนิ่งนะคะ เป็นพลังงานของคนที่แบบรอคอยการติดต่อกลับมานะคะ นี่ไง ไพ่สามไม้เท้าเนี่ย คือรอคอย รอคอยการติดต่อ รอคอยของการกลับมาของคุณนั่นเอง มาดูไพ่ห้าใบสุดท้ายว่าจะลงเอยกันอย่างไรกับคนคนนี้นะคะ ว่าท้ายที่สุดแล้วจะตัดสินใจทำอะไรหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันห้าใบเนาะพลังงานใบแรกบอกว่าอะไรนะคะ เสียใจกับการกระทำของตัวเองที่ทำลงไปนะ ไพ่ห้าถ้วย มีความเสียอกเสียใจ ขอโทษ อยากจะให้เธอให้อภัยฉัน กับสิ่งที่สูญเสียไปนะคะ ก็คือการสูญเสียความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันทำให้เขาเศร้าโศก เสียใจแล้วรอคอย รอคอยให้คุณให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง คือแบบให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งได้ไหม ให้อภัยเขาอีกครั้งหนึ่งได้ไหม เนี่ยค่ะ พลังงานของการรอคอยแล้วอยากจะให้คุณยกโทษให้ ตอนนี้เสียใจกับการกระทำของตัวเองนะคะ มาดูใบต่อมานะคะ ตอนนี้นะ รู้สึกว่าถ้าคุณอยู่ห่างไกลกัน เขาจะเดินทางมาหาคุณนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เดอะฟูลเนาะ อยากจะ <laughs> พี่เมย์หันไปมองอะไร เหมือนมีคนเดินมา ใครไม่ต้องตื่นเต้นนะคะอ่ะมาดู พี่เมย์ตื่นเต้นไปเองแหละ เออ พูดกับตัวเอง พลังงานไพ่ The Fool ก็คือคนที่วางแผนไว้แล้วจะเดินทางมาหาคุณนะ ถ้าคุณไม่ติดต่อกลับไปนะคะ ถ้าเงียบไปสักพักหนึ่งอะไรเนี้ย พี่เมย์จะบอกว่าอย่างนี้นะ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี พี่เมย์นะคะ ถ้าเขาอยู่ในพลังงานแบบนี้นะคะ ปล่อยให้เขาป่วนไปก่อน <laughs> หมายความว่ายังไง เดี๋ยวเขาทนไม่ได้ เดี๋ยวเขามาหาคุณเอง พลังงานไพ่ The Fool เนี่ยคือแบบว่า เดี๋ยวจะทนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวจะมาหาคุณนะคะ พลังงานของการเดินทางแล้วแบบไม่ว่าในสถานการณ์เนี้ยความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยไม่ว่าจะเสี่ยงกับอะไร ไม่ว่าจะเสี่ยงแค่ไหนก็จะกลับมาในความสัมพันธ์อย่างแน่นอนนะคะ พลังงานของคนคนนี้เสียอกเสียใจที่สูญเสียความสัมพันธ์และอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ พลังงานไม่ว่าจะอุปสรรคมากมายแค่ไหนไพ่ The Moon ขึ้นมานะ ไม่ว่าจะแบบเกิดความไม่แน่ใจว่ากลับมาแล้วจะแบบสถานการณ์จะเป็นยังไง ไม่ ไม่รู้ว่าไม่สนใจนะคะ ทุกความเสี่ยงเนี่ยไม่กลัวแล้วนะคะ ไม่ว่าอุปสรรคขวากหนามใดจะฝ่าฟันนั่นเองนะ มาดูไพ่ใบต่อไปบอกว่าอะไรคะ <laughs> ไพ่สองเหรียญขึ้นมานะคะ เดี๋ยวโชคชะตาจะเหวี่ยงคุณมาได้แบบพัฒนาความสัมพันธ์อีกครั้งแน่นอน ได้กลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้งนะคะ เป็นพลังงานของคู่ คู่รักที่เขาเรียกว่าอะไร โชคชะตาจะเหวี่ยงคุณมาหากันตลอด เป็นพลังงานของคนที่แบบว่าทะเลาะกันหึงหวงกันรักรักเลิกเลิกนะคะ ความสัมพันธ์เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวรักอยู่อย่างเงี้ย วนเวียนกันไปวนเวียนกันมาแล้วตัดกันไม่ขาดมีความผูกพันถึงแม้จะห่างไกลนะคะ อาจจะเป็นคนไกลอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ เป็นคนที่แบบเป็นชาวต่างชาติได้ที่มีความแตกต่างจากคุณหรือเป็นคนไทยที่ไปทำงานที่ต่างประเทศอยู่ห่างไกลกันได้ มาดูใบสุดท้ายบอกว่าชัดเจนนะคะ พลังงานเนี่ยแบบไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่อะไรนะ <laughs> เป็นไพ่ราชินีถือดาบนะ พี่เมย์จะติดอ่างทำไมนะ เป็นไพ่ราชินีถือดาบนี่คือตัดสินใจแล้วชัดเจน เขาส่องดูคุณอยู่นะคะ ตอนนี้นะ พลังงานของเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบเงียบอยู่นะ เสียอกเสียใจ คิดถึงคุณมากมาย เจ็บปวด ทนทุกข์ทรมาน อยากจะกลับมาแต่ส่องดูคุณอยู่นะคะ คอยเช็คดูคุณว่าตอนนี้คุณน่ะยังโสดอยู่หรือเปล่านะ หลังจากที่แบบว่าหักอกเขาไปหรือว่าหันหลังจากกันไปตัดจบเขาไปตอนนี้คุณมีคนใหม่หรือยังนะคะ แต่พลังงานของเขาตอนนี้เขามั่นใจเขามั่นใจและชัดเจนในใจว่าเขาจะกลับมาอย่างแน่นอนในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ตอนนี้แพลนการเดินทางไว้แล้ว ถ้าคุณไม่ติดต่อกลับไปแล้วเขากลับมาหาคุณแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี พี่เมย์อยู่เฉยๆนะคะ ให้เขาเป็นคน action นะ เพราะเราไม่ได้ผิดอะไร เพราะเราแบบแค่สวยเสน่ห์แรงถูกไหม <laughs> แล้วหึงหวงแล้วเข้าใจผิดไปเอง คิดเยอะไปเอง อ่า มาดูพลังงานไพ่ Love อ่า <laughs> Romantic Angel นะคะ Romantic Angel มาดูไพ่ Romantic Angel ห้าใบ บอกว่าอย่างไรบ้างกับคู่ของคุณเป็นรักจากอดีตชาตินะคะ Past Life Relationship นั่นเองนะคะเป็นคู่รักที่ติดตามกันมาจากอดีตชาติเนาะเป็นเนื้อคู่กันนะคะมาดูพลังงานใบที่สอง New Love คนคนนี้นะคะก็คือคนคนนี้ที่เคยจากกันไปเคยเดินห่างกันไปหันหลังให้กันไปนะคะจะกลับมาเป็น New Love นะคะเป็นรักครั้งใหม่ของคุณนั่นเอง มาดูใบที่สามบอกว่าอย่างไร Feel Healing Family Issue นะคะมันอาจจะมีบางจังหวะบางเวลาที่ความสัมพันธ์ของคุณน่ะคนแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะคนที่แบบ คนที่แบบเป็นครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงทั้งหลายอ่ะเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ทำให้พัฒนาความสัมพันธ์ได้ยากนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้จริงๆไม่ต้องไปสนหรอกไม่ต้องไปแคร์เพราะว่าอะไรคุณสามารถที่จะแบบว่าให้ความรักของคุณเป็นการพิสูจน์ใจแล้วให้คนรอบข้างยอมรับนะคะ พลังงานใบที่สี่ calling in your soulmate นะคะพลังงานนี้พี่เมย์ว่าต้องเป็นเขาแน่เลยที่อธิษฐานร้องขอนะคะให้ได้กลับมาอยู่เป็นคู่กับคุณเพราะตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะทรมานใจมากกับการที่ต้องแยกทางห่างคุณไปแล้วคิดถึงคุณมากเหลือเกินนั่นเองนะคะพลังงานไพ่ใบที่ห้า express your love นะคะให้แสดงความรู้สึกรักใคร่ ให้ได้รับรู้นั่นเองอย่าเก็บไว้นะคะอย่าถือทิฐิอย่ามีอีโก้รักบอกว่ารักห่วงบอกว่าห่วงนั่นเองนะคะนั่นคือพลังงานของไพ่ Romance Angel นะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Love Message Oracle Card ของกามเทพน้อยห้าใบเดี๋ยวพี่เมย์เปิดห้าใบนะคะมาดูข้อความในใจ ของเขาซีถ้าเขาพูดคุยกับคุณได้อยากจะบอกอะไรนะคะ โอ้ อะไรนี่ มือไปโดนไพ่นะพี่เมย์บอกว่าไม่ได้จะต้องแบบ จัดเรียงให้ดูสวยงามนิดนึงนะคะขอจัดไพ่ก่อน เอาแบบน่ะนิดนึงนะคะขอนิดนึง อืม อ่ะพอได้พอได้ ประมาณนี้นะ อ่ะโอเคนะคะมาดูกันนะคะห้าข้อความเนาะข้อความแรกบอกว่าอะไรคะข้อความแรกบอกว่า ฉันเกลียดตัวเอง ที่ฉันหยุดรักคุณไม่ได้เลยโอ้โหดูซะห่างไกล <laughs> คือพลังงาน พี่เมย์ต้องเปิดไฟแล้วนะเพื่อจะได้เห็น โอ้ยเดี๋ยวนะเอาไฟไว้ตรงนี้นะคะทุกคนเออ จะได้เห็นข้อความชัดขึ้นนิดนึงแบบพลังงานแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ แสงอาทิตย์กำลังจะหมดลง <laughs> อารมณ์แบบประมาณตอนนี้แบบว่าแสงไฟโรแมนติกนะ แสงเทียน นะคะอ่ะมาดูกันไพ่ใบที่สองนะ ข้อความใบที่สองบอกว่าอะไรนะคะ ข้อความใบที่สอง ถ้าคุณจากไปโดยไม่มีเหตุผลไม่ต้องกลับมาพร้อมกับคำแก้ตัว อันนี้คืองอนกันใช่ไหมคะ พลังงานข้อความ คือเขางอนนะ เอามาดูพลังงานใบที่สามนะคะ พลังงานใบที่สามบอกว่าอะไร บอกว่าฉันเป็นคนเดิมเสมอ มีคุณคนเดียวนั่นแหละที่เปลี่ยนไป อ่า มีการต่อว่ากันเล็กน้อยนะ อ่า พลังงานใบที่สี่ว่าไงคะ พลังงานใบที่สี่นะ บอกว่า ฉันปล่อยคุณไปอ่ะ เพราะว่าฉันน่ะรักคุณ อืม ถ้าเป็นพี่เมย์นะ ถ้ารักเราไม่ปล่อยนะ <laughs> ถ้าไม่รักถึงปล่อย <laughs> ถูกไหมคะทุกคน ทุกคนว่าไง คอมเมนต์ให้พี่เมย์ฟังด้วยนะ <laughs> มาดูพลังงานใบสุดท้ายใบที่ห้านะคะ ของสำรับนี้นะ เขาบอกว่าไงคะ บอกว่าฉันเกลียดตัวเองที่หยุดรักคุณไม่ได้เลย เอ้า มันเหมือนข้อความเดิมๆเลย เกลียดตัวเองที่หยุดรักคุณไม่ได้นะ เอาแต่รักคุณ เอาแต่คิดถึงคุณ ให้อีกหนึ่งข้อความนะ ใบนี้ว่ายังไงคะ เอาแสงเทียนส่องหน่อยช่วยอ่าน ฉันร้องไห้จนหลับไปเลย เชื่อ อันนี้พี่เมย์เชื่อนะ เพราะอะไร เพราะไพ่สิบดาบนะ สิบดาบนี่คือความเจ็บปวด ความทรมาน ความคิดถึงอะ คือเป็นพลังงานของคนที่เสียอกเสียใจในการสูญเสียความสัมพันธ์ ถ้าเขาบอกว่าร้องไห้จนหลับไปเลยเนี่ย เชื่อเลยนะคะ กับไพ่ใบนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู Original Love Message นะคะ <coughs> อีกห้าข้อความ <coughs> I ไม่ใช่ I love you นะ เออ I love you นั่นแหละ I love you all <laughs> คือรักทุกคนนะคะไปแล้ว ไปแล้ว พี่เมย์ไปแล้วค่ะ มาแล้วหนึ่งใบนะ อ่า มาดูกันนะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าอะไร เขาบอกว่าเขาวางแผนไว้แล้วเรียบร้อยสำหรับคุณนะ I have plan for you วางแผนไว้แล้วนี่ เดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์คุณแน่นอนเลย เอฟ ซี พี่เมย์นะ อยู่สวยๆ หล่อๆ ไว้ เดี๋ยวเขามาหาคุณเองนะคะ ไม่ต้องดิ้นรนนะ พลังงานใบที่สองบอกว่าอะไรคะ บอกว่า Can I next to you my sweetheart บอกว่าอะไรคะ ให้ฉันเป็นคนที่ได้อยู่เคียงข้างคุณได้ไหมนะคะ แบบ คือตื่นเช้ามาได้เจอเธออยู่ข้างๆ ก่อนนอนหลับไป เธอคือคนสุดท้ายที่ฉันได้เห็นหน้า อะไรอย่างนี้ คือไพ่ใบนี้นะคะ นั่นคือความหมายของไพ่ใบนี้เนาะ มาดูพลังงานใบที่สาม ข้อความนะคะ Original Love Message I have believed in you นะคะ เขาเชื่อมั่นในความรักของคุณที่คุณมีความรักให้กับเขา เออ มั่นใจตัวเอง มั่นหน้าตัวเองมากเลยว่า เอฟ ซี พี่เมย์ยังรักอยู่ อืม จริงหรือเปล่า เอฟ ซี พี่เมย์ยังรักเขาอยู่ไหมคะ คิดถึงเขาอยู่ไหมอ่ะ พลังงานใบที่สี่ When the time come I will be there นะคะ Oh no I will be back When the time come I will be back หมายความว่า เมื่อถึงเวลาเธอจะรู้ <laughs> คุณจะเห็น เมื่อถึงเวลาฉันจะกลับมา เวลาไหนอะพี่เมย์รอนานไหมนะหลายคนอาจจะถามนะคะ ไม่นานไม่นานเร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวเขาจะมานะเขากำลังเดินทางมาหาคุณแล้วนะคะ มันต้องใช้เวลานิดนึง อยู่ห่างไกลคนละซีกโลกต้องใช้เวลานะคะ เคลียร์นู่นนี่นั่นนะ เอฟ ซี พี่เมย์ต้องเข้าใจนะคะ เอามาดูพลังงานใบสุดท้ายนะ ใบสุดท้ายบอกว่า where I can find someone like you พลังงานใบนี้บอกว่า where I can find someone like you คือ ฉันจะหาคนที่เหมือนคุณน่ะได้ที่ไหนนะคะ ถ้าเป็นใบนี้นะพี่เมย์บอกว่าไม่มีค่ะ เอฟ ซี พี่เมย์มีที่นี่ที่เดียวแล้วไม่เหมือนใคร unique เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่มีที่ไหนบอกเขาได้เลยว่าเขาหาที่ไหนไม่ได้ เขาจะต้องกลับมาที่นี่เท่านั้นใช่ไหมคะค่ะ และนี่ก็คือพลังงานของคนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้นะคะ บรรยากาศกำลังโรแมนติกเลย เขากำลังคิดถึงคุณมากมายด้วย แล้วในวันนั้นน่ะรู้สึกว่าเขาเรียกว่าอะไร การเดินจากไปของคุณเขาเสียอกเสียใจแล้วร้องไห้จนหลับไปเลยนะคะ น่าสงสารเชียว แต่ก็ไม่ต้องไปโอ๋เขานะ เดี๋ยวเขากลับมาเองนะคะ พลังงานของเขาตอนนี้ เขากำลังจะกลับมางอนง้อขอคืนดีกับคุณนั่นเองนะคะ ขอบคุณกับการติดตามรับชม ขอบคุณกับการกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เมย์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ